ศาลมีคำสั่งให้จำคุกเสกโลโซเป็นเวลา 2 ปี 12 เดือน 20 วัน ในวันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เป็นข่าวเดือดอีกครั้งกับร็อคสตาร์ตัวพ่อของเมืองไทย พี่เสกโลโซกับคำพิพากษาจากศาลมีนบุรีตัดสินให้จำคุกโดยไม่ต้องรอลงอาญา
ก็คือเราได้กินยา ไบโพล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้อง ทนายแขกของผมเนี่ยจะไปตามใบรับรองแพทย์แล้วก็เอายาที่ผมมีอยู่ที่บ้านเนี่ยมามอบให้เขาจากนั้นก็เสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ของตำรวจ ผมก็ไม่ต้องมาที่โรงพักนี้แล้วนะครับ
เป็นความผิดในคดียาเสพติดและขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ปี 60 และให้นับโทษต่อจากคดีพระราชบัญญัติอาวุธปืนเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 60 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในข้อหามีอาวุธปืนและยิงปืนขึ้นฟ้าที่วัดในงานคอนเสิร์ตจนได้ฉายาว่าเสก10 นัดในครั้งนั้นศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีคำตัดสินจำคุก 5 วันปรับ 2,500 บาท โดยให้รอลงอาญา 2 ปี และให้นับโทษต่อจากคดีทำร้ายร่างกายเพื่อนสาวคนสนิทของภรรยาเมื่อวันที่ 13 เมษายน ปี 59 ที่มีคำสั่งพิพากษาจำคุก 1 ปี 3 เดือนปรับ 4,000 บาท รวมแล้วเป็นโทษจำคุก 2 ปี 21 เดือน โดยไม่รอลงอาญา แต่หลังจากนั้นมีการออกมาแก้ไขโทษใหม่เป็น 2 ปี 18 เดือนไม่ต้องรอลงอาญาสำหรับศาลชั้นอุทธรณ์
ผมจะบอกให้นะผมขอหมายค้นก็ไปให้ดูหมายค้น
หมายต้องมีแล้วอ่ะ
ก็ต้องให้ผมดูก่อนสิ ถ้าฝนไม่ตกก็จะให้มาจับกูเลยจะบอกให้ ผู้การจังหวัดเนี่ยมึงมาจับกูได้เลยสัตว์ ถ้าฝนไม่ตกกูไม่กลับบ้านกูอยู่ตรงเนี้ย ใครจะกลับก็กลับไปใครอยู่กูก็อยู่ไปกูอยู่คนเดียวแหละ
และในวันนี้การต่อสู้คดีอันยาวนานเกือบ 9 ปีได้จบลงด้วยคำพิพากษาของศาลฎีกา และถือเป็นที่สิ้นสุดคือมีคำสั่งจำคุกเสกโลโซ ทั้งสิ้น 2 ปี 12 เดือน 20 วันไม่รอลงอาญาก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เสกและครอบครัวให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปอย่างเข้มแข็งด้วยค่ะ